ข่าวดีและร้ายเกี่ยวกับการหายไปของโบอิ้งมาเลเซียยังมีอยู่อย่างต่อเนื่อง ทั้งเครื่องบินอาจลงจอดที่ไหนสักแห่ง และพบชิ้นส่วนอยู่กลางทะเล ไนจีเรียสนับสนุนการรีไซเคิลเต็มที่ ผุดโครงการแปรรูปขยะชีวภาพให้เป็นพลังงานสะอาด จากนั้นชมการทำลายสถิติโลกด้วยการเรียงต่อดอกไม้กระดาษเป็นรูปภาพขนาดใหญ่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาะกระแสโลกค่ะ
ครับวันนี้เรามาตามต่อกันถึงเรื่องของการหายสาบสูญไปของเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์นั่นเองนะครับซึ่งมีข้อมูลเนี่ยทยอยออกมาเรื่อยๆเลยนะครับอย่างต่อเนื่องตลอด
ค่ะ
13 วันที่ผ่านมานี้นะครับแต่ในช่วงหลังๆเนี่ยถ้าสังเกตดูนะครับข้อมูลเนี่ยจะชี้ไปว่าเครื่องบินนั้นบินลงไปทาง
ค่ะ
ทิศใต้ของมหาสมุทรอินเดียนั่นเองซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าเครื่องบินเนี่ยอาจจะไปหาที่จอดหรือว่าลงจอดเนี่ยที่เกาะเล็กๆแห่งใดแห่งหนึ่งทางตอนใต้ของมหาสมุทรแห่งนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างล่าสุดค่ะก็มีหน่วยงานต่างๆนะคะ รวมถึงคนที่อ้างว่าเห็นเครื่องบินลำนี้แหละค่ะ บินผ่านไปทางมหาสมุทรอินเดีย
อืม
แถมใน program จำลองการบินค่ะ ที่อยู่ในคอมพิวเตอร์ของกัปตันที่ขับเครื่องบินลำนี้เนี่ย ก็มีข้อมูลที่เอ่ยถึงเกาะหลายแห่งที่อยู่ในบริเวณนั้นอีกด้วยค่ะขณะที่ข้อมูลที่ได้จากดาวเทียมดวงหนึ่งค่ะ
อืม ครับ
ก็ยืนยันได้ว่าสามารถจับสัญญาณสุดท้ายของเครื่องบินลำนี้ได้ ขณะที่บินเข้าใกล้กับเกาะแห่งหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดที่เกิดขึ้นค่ะ
ครับในขณะที่ทุกฝ่ายเลยกำลังทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ฝ่ายญาติพี่น้องของผู้โดยสารทั้ง 239 คนที่หายไปพร้อมกับเครื่องบินนะครับต่างก็เริ่มหมดความอดทนเพราะว่านี่จะครบ 2 สัปดาห์เต็มแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่มีใครเนี่ยสามารถตอบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเครื่องบินแล้วก็คนที่พวกเขารักกันแน่นะครับการกระทบกระทั่งกันระหว่างผู้โดยสารญาติผู้โดยสารนะครับกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยมีปรากฏให้เห็นขึ้นมาเริ่ม
ค่ะ
มีมากขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะ คือท่ามกลางการรอคอยอย่างอึดอัดค่ะ อย่างที่บอกไปก็เริ่มที่จะมีข่าวในทางที่ดีตามมาอย่างต่อเนื่องแล้ว เริ่มตั้งแต่มีการตรวจพบว่าเครื่องบินเนี่ยไม่ได้ประสบอุบัติเหตุ แต่ว่าเป็นการจงใจของใครบางคนบนเครื่องล่ะค่ะ ที่บังคับให้เครื่องบินเนี่ยบินไปออกนอกเส้นทาง แต่ว่าก็บอกไม่ได้นะคะว่าบินไปเส้นทางไหนกันแน่ค่ะ
ครับ
จนล่าสุดมีข้อมูลหลักฐานที่ทำให้เชื่อว่าเครื่องบินเนี่ยมุ่งหน้าออกจากเส้นทางไปทางตะวันตก แต่ว่าจะเป็นตะวันตกเฉียงเหนือหรือว่าตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยก็ยังบอกได้ไม่ชัดเจนค่ะ
ครับแล้วเมื่อวานนี้นะครับมีการนำเอาข้อมูลของ ดาวเทียมดวงหนึ่งนะครับที่โคจรอยู่เหนือมหาสมุทรอินเดียในช่วงเวลานั้นพอดีนะครับออกมาเปิดเผยโดยบอกว่าดาวเทียมดวงนี้เนี่ยสามารถจับสัญญาณสุดท้ายของเครื่องบินได้นะครับขณะกำลังบินอยู่ใกล้กับเกาะรูปวงแหวนที่มีชื่อว่าดิเอโกกาเซียที่สหรัฐเนี่ยใช้เป็นฐานปฏิบัติการในมหาสมุทรอินเดียนะครับเมื่อช่วงเช้าตรู่ของวันที่
อืม ค่ะ อืม
8 มีนาคมนะครับแต่สหรัฐเนี่ยก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะครับว่าไม่มีแน่นอนนะครับ
ค่ะ คือเรื่องนี้ค่ะก็สอดคล้องกับ คำบอกเล่านะคะของชาวบ้านที่อาศัยอยู่ทางตอนใต้ของเกาะมาลดีฟค่ะรวมถึงพวกที่อาศัยอยู่ตามเกาะแก่งต่างๆที่เรียงรายอยู่บริเวณนั้นด้วยโดยคนกลุ่มนี้ค่ะอ้างว่าเมื่อเช้าตรู่นะคะเวลาประมาณ 6 นาฬิกาเศษของวันที่ 8 มีนาคมค่ะพวกเขาเนี่ยเห็นเครื่องบินสีขาวที่มีแถบสีแดงคาดไปตามความยาวของตัวเครื่องบินมาจากทางทิศเหนือค่ะแล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศใต้แต่ว่าบินเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำแบบผิดปกติเลย
ครับ อืม ครับ
และถ้าดูจากแผนที่ค่ะใต้เกาะมาลดีฟเนี่ยก็จะมีเกาะอีกหลายแห่งนะคะที่มีสนามบินอย่างเช่นเกาะมาเลรวมถึงดิเอโกกาเซียด้วยค่ะ
ครับขณะที่ข้อมูลอีกทางหนึ่งนะครับก็บอกว่าในขณะที่เครื่องบินเนี่ยกำลังมุ่งหน้าลงไปทางทิศใต้นะครับแต่จู่ๆเนี่ยก็วกกลับขึ้นไปทางทิศเหนืออีกครั้งหนึ่งนะครับขณะที่บินใกล้อยู่กับเกาะภูเก็ตของบ้านเรานี้เองนะครับแถมยังจงใจบินเข้าใกล้เครื่องบินของสายการบินสิงคโปร์นะครับเที่ยวบินที่
ค่ะ ค่ะ
SQ68 นะครับซึ่งใช้เครื่องบินโบอิ้งเนี่ยรุ่นเดียวกันพอดีเลยนะครับแล้วก็กำลังบินผ่านน่านฟ้าแถวนั้นพอดีด้วยเหมือนกันนะครับโดยเชื่อว่ามีจุดประสงค์นะครับเพื่อตบตาเรดาร์นั่นเองว่ามีเครื่องบินเนี่ยบินอยู่แถวนั้นเพียงลำเดียวเท่านั้นนะครับจากนั้นเนี่ยเครื่องบินลำที่หายไปก็บินผ่านลาวเมียนมาจีนนะครับแล้วก็อินเดียก่อนจะปลีกตัวออกมาแล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะคือถ้าเป็นไปตามข้อมูลที่ว่านี้จริงๆค่ะ ก็แปลว่าเครื่องบินเนี่ยอาจจะเอาเครื่องลงจอดที่สนามบินไหนก็ได้ในแถบนั้น
ครับ
ไล่ตั้งแต่เติร์กมินิสถานนะคะคีร์กิสถาน
ครับ
เนปาล หรือแม้กระทั่งเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ค่ะ ซึ่งแถวนั้นเนี่ยเขาก็จะมีสนามบินขนาดใหญ่มากพอที่จะให้เครื่องบินชนิดนี้เนี่ยทำการลงจอดได้ มีมากมายหลายสิบแห่งเลยล่ะค่ะแต่ว่าทางรัฐบาลของประเทศเหล่านี้เนี่ยต่างก็ออกมาปฏิเสธกันทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
แม้แต่กลุ่มตอริบานเองค่ะก็ยังออกมาปฏิเสธด้วยว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นี้แม้แต่น้อยเลยค่ะ
ครับ ครับในขณะที่อีกข้อมูลหนึ่งนะครับก็บอกว่าเป็นไปได้ว่าเครื่องบินลำนี้เนี่ยอาจจะยังอยู่ดีไม่ได้บุบสลายไปไหนนะครับนั่นก็คือข้อมูลจากสถาบันสนธิสัญญาต่อต้านการทดสอบขีปนาวุธนะครับซึ่งเป็นองค์กรอยู่ในสังกัดของสหประชาชาติมีหน้าที่หลักนะครับในการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนที่เกิดจากการทดสอบยิงขีปนาวุธนั่นเองนะครับคือเขาเนี่ยมีอุปกรณ์วัดแรงสั่นสะเทือนที่มีประสิทธิภาพที่สูงมากๆนะครับ
อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ถึงขั้นสามารถตรวจแรงสั่นสะเทือนของเครื่องบินหากเกิดการระเบิดขึ้นกลางอากาศหรือว่าถ้าเครื่องบินประสบอุบัติเหตุตกบนพื้นดินหรือว่าพื้นน้ำเนี่ย
อื
หน่วยงานนี้จะสามารถตรวจจับแรงสั่นสะเทือนได้หมดเลยนะครับซึ่งที่ผ่านมาสถาบันแห่งนี้เนี่ยก็สามารถจับแรงสั่นสะเทือนของเครื่องบินตกได้หลายต่อหลายครั้งแล้วนะครับแต่สำหรับเครื่องบินมาเลเซียแอร์ไลน์ลำที่หายไปนี้ทางสถาบันยืนยันว่าไม่สามารถหรือว่าไม่มีการตรวจจับแรงสั่นสะเทือนอะไรได้เลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ
อืมค่ะ อืม ค่ะแต่ที่น่าสงสัยที่สุดในตอนนี้ค่ะก็คือว่าการบินออกนอกเส้นทางเนี้ยอาจจะเป็นแผนของใครบางคนบนเครื่องล่ะค่ะที่มีการเตรียมการล่วงหน้าเอาไว้อย่างดิบอย่างดีเลยเนื่องจากว่าเรดาร์ของกองทัพอากาศไทยจับสัญญาณของเครื่องบินที่น่าจะเป็นเครื่องบินลำที่หายไปนี้ล่ะค่ะขณะบินอยู่ทางฝั่งตะวันตกของแหลมมาลายูโดยช่วงเวลาที่จับสัญญาณได้นะคะคือช่วงเวลาประมาณ1
ครับ
นาฬิกาเศษที่สำคัญค่ะคือว่าเป็นเวลา หลังจากที่นักบินเนี่ยเขาพูดติดต่อกับศูนย์ควบคุมที่มาเลเซียครั้งสุดท้ายถึง 12 นาทีค่ะ
ครับ
คือบางคนเนี่ยก็บอกว่าเที่ยวบินนี้นะคะเปลี่ยนเส้นทางกระทันหันเรื่องนี้เนี่ยอาจจะไม่น่าเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าตอนที่นักบินพูดกับศูนย์ควบคุมเนี่ยก็เหมือนกับว่าพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบตามปกติทั้งที่ตอนนั้นเครื่องบินเนี่ยอาจจะบินผิดทางไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ ครับแต่ตอนนี้มีข้อมูลล่าสุดจริงๆเลยนะครับ
อืม ค่ะ
มีรายงานว่าพบชิ้นส่วนนะครับ2ชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับตกอยู่กลางมหาสมุทรอินเดียทางตอนใต้นะครับนอกชายฝั่งห่างจากประเทศออสเตรเลียเนี่ยหลายพันกิโลเมตรเลยทีเดียวตอนนี้เขากำลังส่งเรือไปตรวจสอบนะครับข่าวนี้ต้องบอกว่ามีความสำคัญมากๆเพราะว่าคนที่ออกมาให้ข่าวเป็นคนแรกนั้นเป็นถึงนายโทนี่แอบบอตนะครับนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียเลยทีเดียวเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าข่าวไม่มีมูลแล้วก็ไม่มีความน่าเชื่อถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับเครื่องบินลำนี้รับรองได้ว่าคนระดับนี้เนี่ยไม่ออกมาให้ข่าวอย่างแน่นอนนะครับ
อือฮึ ค่ะคือภาพที่พบนะคะเป็นภาพที่ถ่ายจากดาวเทียมค่ะ ก็พอจะเห็นวัตถุที่คาดว่ามีขนาดประมาณ 24 เมตรนะคะโดยที่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็เชื่อว่าน่าจะเป็นส่วนหางของเครื่องบินลำนี้ละค่ะ
ครับ ครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับเชื่อว่าไม่เกินคืนนี้แหละครับก็คงจะทราบว่าชิ้นส่วน2ชิ้นนั้นเป็นของเครื่องบินหรือว่าเรือกันแน่
อืม ค่ะ
นะครับเอาละครับช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อครับ